เออ เฮ้ย
ค่ะ
ฉันที่ยังไม่มีใคร ไม่ได้แปลว่าฉันต้องการอะไร
สวัสดีค่ะ เรียนร้องเพลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรียนออนไลน์หรือว่าเรียน private ส่วนตัวแบบนี้ก็สามารถติดต่อได้เลยที่ TikTok Eve KK ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเป็นคิวของน้องอะไรคะ เดี๋ยวแนะนำตัวให้เพื่อนรู้จักนิดนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องอันดาค่ะ
น้องลูกแก้วค่ะ
วันนี้น้องอันดาและน้องลูกแก้วนะคะ จะมาเรียนในบทเพลงรักที่แปลว่ารัก Real Love
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะเข้าท่อนฮุกกันเลย น้องๆเคยฟังมาก่อนไหมคะ
ได้ค่ะ
จะได้ดูพื้นฐานก่อนค่ะ
เคยค่ะ เพราะว่าเพลงนี้ดังมากๆเลยค่ะพี่
อ๋อเคยเคยค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าเราสามารถที่จะไปที่ Advanced ได้เลยนะคะ วันนี้
อ๋อ
เรียนในคอร์สของ Advanced นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวท่อนแรกไปที่น้องอันดาก่อนได้เลยค่ะ
ค่ะ
ตั้งใจฟังนะคะ
ค่ะ
รักที่มันแปลว่ารักค่ะ
เดี๋ยวขอเก็บลมแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
มันแป๊บอะ อุ๊ยมันไม่สามารถแหบเสน่ห์แหบเสน่ห์แบบพี่ได้เลยค่ะ
ขอแบบว่าเต็มเต็มเสียง ขอแบบเต็มเสียง ค่ะ
ค่อนข้างพลีชีพนะคะ
อาจจะต้องฟังอีกรอบนึงนะคะ
ค่ะ ขออีกรอบค่ะ
รักที่มันแปลว่ารัก
อุ๊ย เป็นการใช้เทคนิคลมแบบขั้นสูงจริงๆค่ะ advance
ค่ะรักค่ะ
รัก
ดีมากค่ะดีแล้วค่ะ
อุ้ยใกล้เคียงกันใช่ใช่เลยค่ะ
ต่อได้เลยค่ะ
ที่มัน รัก
อ่า เป็นอีกรูปแบบได้ค่ะ
พอได้ไหมคะ
ให้เธอหมดโดยไม่มีข้อแม้ ได้ไหมคะ ได้
ค่ะ
ให้
ให้
ให้ออกจากตรงนี้ค่ะ ตอนนี้เหมือนว่า center เราอ่ะอาจจะแบบว่าไม่นิ่ง
มันต้องเกรง support เหรอคะ
หนูต้องแบบว่ายืนตรงๆ แล้วก็แบบว่า
โอเคค่ะ
project เสียงออกไปจากช่องท้องเนี้ยให้เธอหมดโดยไม่มีข้อแม้ ดูตัวอย่างนี้ได้เลยนะคะ
ให้เธอหมดโดยไม่มีข้อแม้
ดีมากค่ะ ทีตาหนูแล้วค่ะ
อุ้ยคือตอนนี้หนูเริ่มแบบกุมขมับแล้วแบบว่าอาจจะเป็น
จ้ะ
advance เกินไปป่ะคะ
ให้มั่นใจว่าเราทำได้ค่ะ
ต้องมั่นใจไว้ก่อนใช่ไหมคะ
เชื่อต้องเชื่อตรงนั้นก่อน
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ตั้งใจฟังนะคะ ถึงเธอจะมีข้อก็ตามแต่ค่ะ
ถึงเธอจะไม่หัว ตาแต่
อันนี้คือดีเลยเนี่ยหนูแต่ดูจากเพื่อนได้เลยค่ะ
จริงเหรอคะ
อันนี้ถือว่าทำได้ปรบมือให้เพื่อนได้เลย
อุ้ย มัน
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากค่ะ ดีเลยค่ะ
ได้อาจารย์ที่แบบ
ทีนี้ตาหนูเหรอ
อีกแล้วเหรอคะอีกแล้วเหรอคะโอเคค่ะ
เหรอ ค่ะ ฉันก็ให้เธอทั้งหัวใจค่ะ
อุ้ยหนูหนูชอบเมโลดี้นี้มากเลยอ่ะ
อุ๊ย งั้นช่วยกันร้องหน่อยไหมคะขอขออีกรอบได้ไหมคะ
ฉันก็ให้เธอทั้งหัวใจ
ขอสปอนเซอร์น้ำมะนาวเขาตอนนี้
ค่ะ
ติดต่อด้านล่างค่ะ ฉันก็ให้ เธอ หัวใจ หัวใจ
รักที่มันแปลว่ารักค่ะ
รักที่มันแปลว่ารัก
พรสวรรค์
การทำเสียงแหบเสน่ห์มันไม่ง่ายเลยจริง
ใช่คือของเพื่อนอ่ะ คือดำได้ดีเลยตั้งแต่ว่าโน้ตแรกอะค่ะ
อุ้ย
เราเราสามารถไป practice กับเพื่อนนี้ได้เลยต่อไปนะคะ
ๆ อีกแล้วเหรอคะหนูอีกแล้ว
<laughs>
ค่ะ ไม่ได้แปลว่าฉันต้องการอะไร ไม่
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 ไม่ไม่ได้แปลว่าฉันต้องการอะไร
อ่าถือว่าทำได้ดีขึ้นดีมากค่ะดีดีเลย
อื มอุ้ย สุดยอดค่ะ
คือแบบว่าเริ่มเห็นผลแล้ว
อันนี้ผ่านได้เร็วเออ
ภายในชั่วโมงยังไม่ถึงชั่วโมงเลยเนี่ย
อุ๊ยครูเก่งมากเลยค่ะ
เก่งมากมีพัฒนาการที่ดีมากค่ะ
ค่ะ
ฉันที่ยังไม่มีใครค่ะ
ฉันที่ยังไม่มีใคร เออเฮ้ย
คือเป็นแบบว่าลูกคอแล้วเนี่ย เป็นแบบว่าผสมผสานแบบ
จริงเหรอคะ
ฮ่าฮ่าฮ่าอย่างเงี้ย เมื่อกี้ได้ยินลูกเมื่อกี้เลยค่ะคือดีมากเป็น
อ๋อ อ๋อพอดีจะขาดใจตายแล้วค่ะ
improvise ที่ดีค่ะ
อุ้ย มาก
อันต่อไปอันสุดท้ายของหนูนะคะ
อีกแล้ว
ค่ะ วันนี้ก็ยังมีใจให้เธอคนเดียววันนี้ก็อะไรนะคะ
ขอทีละช้าๆวัน
แต่ว่าเหมือนโน้ตครูไม่ค่อยเหมือนกันแต่
เอาไหม อ๋อแต่ละครั้งใช่ไหมคะ มันจะเป็นเหมือนแบบว่า
improvise เหรอคะหรือว่า
มันจะดีขึ้น
คือเราเราเป็นศิลปินแล้วเรา
มันจะดีขึ้น
ทุก
แบบไม่
โอเค
ทุกครั้ง
ไม่สามารถร้องได้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ ทุกครั้งที่เราร้องค่ะ เหมือนว่าพอเสียงเราช้ำขึ้นแล้วอ่ะ มันจะเกิดการที่ว่าเสียงมันอยู่ตัวขึ้น
ค่ะ อ๋อ
และมันจะดียิ่งขึ้น
ค่ะ
อ่า
อันนี้ให้หนูไปฝึกเลย ฉันที่ยังไม่มีใคร
<chuckles>
ฉันที่ยังไม่มีใคร
สุดยอด
วันนี้ก็ยังมีใจ
วันนี้ก็ยังมีใจ
ให้เธอคนเดียว
ให้เธอคนเดียวเอเอเอ
เอ๊ะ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 
มันจะแบบว่า
เอ
เอ๊ะเอ๊ะ
เดียว
เ
ค่ะ
เ
ยว
เก่งมาก ปรบมือให้เพื่อนค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่อนข้างขอบคุณนะคะ
คุณครูแบบสุดยอดมากเลยค่ะ
ทุกคนคะสปอนเซอร์สามารถติดต่อน้ำมะนาวและยาอมได้ที่ทางช่องทางนี้เลยนะคะ
เก่งมาก
ค่ะก็
คือว่าภูมิใจภูมิใจมากๆวันนี้ที่แบบว่า
ขอบคุณมากค่ะ
เหมือนว่าน้องอ่ะเคยฟังมาแล้ว แล้วก็สามารถที่
ได้
ใช่
จะร้องได้ดีกว่าต้นฉบับ ซึ่งรู้สึกว่าภูมิใจมากๆ สามารถที่จะรับงานต่อไปได้
ค่ะ
ค่ะ
เลยนะคะ อันนี้รับงานแทนเจ้าของเพลงได้เลย
ค่ะ
ได้ค่ะ
อุ้ย
ทำได้ดีมากๆ
ค่ะ
ก็
เลยนะคะ วันนี้ภูมิใจมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสามารถจ้างอันนาลูกแก้วได้
ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ได้
เสมอเลย
ใช่
เลยได้เลย
นะคะ
ค่ะ
นะคะ เป็นตัวแทนได้เลย แล้วก็ฝากอะไรถึงเพื่อนช่อง
ค่ะ
Eve KK ได้เลยนะคะ
ค่ะก็คอร์สนี้สามารถเรียนได้ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องเอ่อ Eve KK ด้วยนะคะ
พวกเราก็ขอขอบคุณคุณครูนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะ
ยิน
รู้สึกว่าการร้องเพลงของพวกเราเนี่ยเหมือนได้แบบข้ามข้ามจุดสุดยอดเลย อ่ะมันไปละ
ใช่ค่ะ
มันไอ
คือรู้รู้สึกว่าสามารถไป
<chuckles>
improvise ในการทำโชว์ได้ต่างๆมากมาย
อ่า
ใช่ค่ะ ก็ขอขอบคุณมากๆอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะคุณครู
ยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
ฝากผลงานไหมคะ ฝากผลงานได้เลย
ได้ค่ะก็
ค่ะฝากซีรีส์ของอันดาลูกแก้วด้วยนะคะ Remain the Series ค่ะ
แล้วก็ฝากเพื่อนๆวงคอสมอสด้วยนะคะ พวกเราก็จะตั้งใจพัฒนาร้องเพลงแล้วก็ <coughs> มีผลงานออกมาเรื่อยๆนะคะ
อ่า
ค่ะ เดี๋ยวจะฝึกฝนด้วย Eve KK ด้วยแหละ
ได้เลยค่ะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ ถ้าอยากเรียนร้องเพลง ไม่ว่าจะเรียนออนไลน์ หรือว่าเรียน private ส่วนตัวแบบนี้ก็สามารถติดต่อได้เลยที่ TikTok Eve KK ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณน้องๆด้วยนะคะ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ